เฮงเฮงรวยรวยปังปัง สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเคเฮเตอร์ทั้งหลาย พี่น้องป้องปาย เอ่อวันนี้ยายกระแตสิมาเว้าเรื่องของเก่านะพี่น้อง ของเก่า อืม ไอ้สมมติว่าไอ้คือโทรศัพท์นะ โทรศัพท์เก่าก็อยากเปลี่ยนใหม่พี่น้อง ทั้งๆที่มันยังใช้ได้อยู่ อืม มันยังใช้ได้อยู่คนเรามันก็อยากเปลี่ยนใหม่เนาะ เออ คือเป็นแนวนั้น อืม มีพ่อใหญ่หนึ่งเนาะ อืม เลาอั่นรู้จักกับเลาน่ะ เปลี่ยนโทรศัพท์ซุปี เออ ทันได้ร้างอยู่ เออ เขาก็ว่าใช้มันคุ้มใช้มันร้างซะก่อนเนาะ อืม จั่งซื้อใหม่บางทีคนเรามันก็เห็นรุ่นใหม่ใหม่ ผู้เฒ่าก็คือเด็กน้อยเด้อพี่น้อง เออ หมู่เจ้าว่าบ่ ผู้เฒ่าก็พอปานเด็กน้อย เห็นโทรศัพท์ใหม่ก็อยากได้รุ่นใหม่เนาะ เออ คือเป็นแนวนั้น อืม อัน ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ก็อยากได้ เอ้ย อิหยังเกาะล่ะ อันรุ่นใหม่ออกมาก็อยากได้เครื่องใหม่ เขาก็ว่า เอ้า เครื่องเก่ามันยังใช้ใช้ได้อยู่คือบ่ใช้ไปก่อน เออ อืม ก็ใช้ไปเนาะ ปีหน้าจั่งซื้อจั่งซี้ ก็สิอั่น ประหยัดเงินไปสี่ห้าพันเนาะพี่น้อง อืม ลางเที่ยเป็นหมื่นพู้นเด้อโทรศัพท์นั่น เครื่องหนึ่งอะ เออ มันก็หลายราคาเนาะจ้ะ อืม หลายราคา แล้วแต่สิอั่น อันสิประเมินเอาเนาะ เออ ผู้เฒ่าส่ำเด็กน้อยเด้อ เออ อันอยากได้โทรศัพท์ใหม่ อืม สิเปลี่ยนซุปี อืม เขาก็ <laughs> เอ้า ถ้ามันใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนเนาะพี่น้อง เออ เป็นแนวนั้น เบิ่งบ้านหมู่เจ้าเป็นจั่งใด หนาร้อนซะบ่อยู่ทางไทยนั่นคือสิร้อนเนาะ ทางนี้หนาวเลยค่ะนี่ นี่ขนาดสโนว์ สโนว์สิเบิดแล้ว ก็ยังอั่นหนาวอยู่ มื้อนี้ลม อืม ยังหนาวอยู่จ้ะ ยังยังมีหิมะอยู่ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิเบิดแล้ว เออ อันฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ อันเรื่องของเก่าเนาะ เออ โทรศัพท์เก่าอยากเปลี่ยนเครื่องใหม่พะนะ เออ คนเราก็ได้ สิ้นเปลืองโดย ไอ้ถ้ามันใช้ได้อยู่เนาะค่ะ ถ้ามันใช้บ่ได้ก็เปลี่ยนใหม่ แต่ว่าถ้ามันยังใช้ได้อยู่เราก็ใช้ซะก่อน อืม ใช้ใช้ไปก่อน อืม ประหยัดเงินเนาะคะ ไอ้ แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยความประหยัด